โอ้ยห้องก็กว้างขวางดีนะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อมารี พัทยาแล้วนะคะ หลังจากที่คืนแรกเราพักที่พูแมนเนาะ ตอนนี้ ห้องพักยังไม่ได้อยู่ห้องนึงนะ ก็ได้เป็นชั้น 9 ซึ่งเราจองมาทั้งหมด 3 ห้องนะคะ เป็น deluxe ธรรมดา 2 ห้อง แล้วก็เป็น deluxe family 1 ห้อง เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะ พอเราเช็คอินเสร็จนะ เขาก็จะให้เป็น welcome drink สามารถรับได้ที่สระก็ได้ หรือว่าจะไปรับได้ที่ส่วนบริการของเขาอะเนาะ เรามา 11 คนก็จะได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคูปองอาหารเช้า ไป คนเยอะนิดนึง เพราะว่าตอนนี้อีก 2 ห้องยังไม่เสร็จเนาะ ทุกคนก็มารวมกันห้องนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อนเลยนะ ห้องนี้เป็น Deluxe Family ก็จะมี เตียงใหญ่แบบนี้
ครอบครัวนี้
แล้วก็จะมีเตียง 2 ชั้นให้ มีนางแบบนอนอยู่ข้างบน
ก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยนะ
แต่ว่าจะเป็น City View
เป็น City View
ไปดูห้องน้ำห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีเป็ดน้อยลอยเล่น2ตัว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแชมพูเนาะ ก็เป็นของบลีชของสปาของเขานั่นเองหอมมากๆเลยอันนี้ ก็จะมี อ่างล้างหน้าไม่ต้องแย่งกันของอ่าง ส่วนห้องน้ำ ก็แยกโซน โซนเปียกโซนแห้งแล้วก็จะมีเป็น rain shower ถ้าใครอยากจะแช่อ่างก็ด้านนอกนะคะ ห้องนี้จะอยู่ได้ทั้งหมดผู้ใหญ่ 3 แล้วก็ เด็ก 2 นะ ถ้าเด็ก 8 ถึงไม่เกิน 12 อ่ะ ก็จะทานอาหารเช้าฟรีแล้วก็พักฟรีด้วยไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย ส่วนห้องของเราวันนี้นะคะ 918 ค่ะ
919
เฮ้ย <laughs> เอาให้ชัวร์
91992
แพ้แดน อ๋อเขายังไม่ได้เสริมเตียง เพราะจริงๆห้องนี้จะเป็น ห้องเตียงใหญ่แล้วก็เสริมเตียง1เตียงนะคะ โอ้ยห้องก็กว้างขวางดีนะ มี ลูกอมด้วยอ่ะ ลูกอมนม ด้านนอกก็จะมี อ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
อุ้ยจัดได้น่ารักมากอ่ะ
อืม
แล้วก็ จะมี อ่างล้างหน้าสองอ่างไม่ต้องแย่งกันเช่นเดียวกันกับห้องนั้น แสดงว่าที่นี่เขาเป็น อ่างล้างหน้าสองอ่างเหมือนกันหมดเลยมั้งเนาะ อุ้ยทิชชู่ก็มีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสุขภัณฑ์ โอ้เห็นไหมนั่งเพลินๆนะ สมมติว่าใครทำธุระหนัก หรือธุระเบาก็ตาม สามารถชมวิวได้เก๋ๆ <laughs> ดีเหมือนกันเนาะ นั่งไปแล้วก็เพลินๆดูดิ ห้องน้ำเขามองไปเป็นไอเนี่ย สระน้ำ
นี่ก็เป็น ใน shower นะ
ตรงนี้เป็น rain shower เขาจัดสัดส่วนได้ดีนะ
อืม
พูดถึงเนาะ มาได้
แต่ใครจะนอนห่างตรงนี้
อ้าว ก็แบบมาด้วยกันปะล่ะ มันก็นอนอ่าง
เออ
อ่างใหญ่อยู่นะเนี่ย มีไดร์เป่าผม แล้วก็มี
ดูเซฟ
ตู้เซฟ โอ้ มีหมอนให้เลือกด้วย เผื่อแบบชอบนอนหมอนเยอะๆเนาะ ฝั่งนี้ก็
ตู้เสื้อผ้านะ
จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำ มีร่ม แล้วก็มีกระเป๋าให้ยืมลงไปแบบ พกสัมภาระลงไปเล่นน้ำ มาดู นอกระเบียงบ้าง นอกระเบียงเราก็จะเป็นแบบ เห็นวิวสวนน้ำนะ แล้วก็เห็นทะเล แต่ถ้าเกิดจะดูทะเลก็ต้องเหมือนชะโงกนิดนึงอะเนาะ โอ้ยสระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลยสระว่ายน้ำของเขาจะอยู่ที่ชั้น3นะคะ กิจกรรมส่วนใหญ่ของเขาแล้ว ดูแล้วที่เขาแจ้งเมื่อกี้นี้อยู่ที่ชั้น3หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารหรือว่า kids club นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง
เตียงคู่เอ้ยเตี
เตียงเขาเรียกเตียงอะไร
ยงเดี่ยวอะ
เตียง2เตียง
จริงๆมันก็ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรแค่แยกกัน
แค่มีแหว่งตรงกลางเนาะ
เออเดี๋ยวก็ลงหลุม
<laughs> นะอันนี้
เนาะ สู้แบบ
แต่ห้องนี้
ใหญ่ไปเลยดีกว่า
ก็คือพัก3คนเหมือนกันนะ แต่ว่าเขายังไม่ได้มาเสริมเตียง
แล้วก็จะเป็นที่นั่งแบบสองอัน
นี่แล้วจะบอกนะ
ไม่ใช่โซฟา
อร่อยมาก
<laughs> มันเหมือนลูกอม ที่เป็นกะทิกะทิที่ขายที่หนองมนอะ
ยังไม่ทันไปไหนเลย แค่เข้ามาก็หมดไปโหลนึงแล้ว ขอเพิ่มแล้วอะ
น่าเกลียดมาก แล้วก็มี
ส่วนห้องนี้นะ ก็คือเหมือนกันเลยเพราะมันเป็นดีลักซ์เหมือนกัน
เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราแอบตรงเนี้ยเราจะไม่หนาวเหรอ
ก็คงหนาวนิดนึง
ไม่เขามีห้องโถ
มีสินี่ไงนั่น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 
แล้วก็
มีห้องส้วม
ห้องน้ำก็เช่นเดียวกัน
ทำไมห้องส้วมต้องเป็นวิว
สามารถ ชมวิวได้
ทำไมห้องสุขภัณฑ์ต้องเป็นวิวสระว่ายน้ำ
จะได้สบตากับคนในสระได้
ว่าดู
คล้ายๆกันค่ะรูปแบบ
ทุกอย่างเหมือนกันเลย
มีสองอัน
เนอะเพียงแต่ว่าเป็นเตียงใหญ่กับเตียง2เตียงเท่านั้นเอง ก็คุ้มนะห้องนี้3คน 3,200 บาท ถ้าเกิดว่าเราใช้เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ใครจะมารีบมาได้เลย จากที่พักของเราเนาะ ข้ามถนนมา ก็จะเป็นชายหาดละ ตอนนี้พัทยาก็เริ่มกลับมาแบบมี ผ้าใบมาแล้วเนาะเตียงผ้าใบ อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้เราก็อยู่กันที่อมารีพัทยาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทานอาหารเช้า เพราะว่าอาหารเช้าที่นี่เขาจะมี4รอบให้เลือกเป็นรอบๆนะคะ เราก็เลือกรอบ 7:30 เพราะว่าอีกรอบนึงจะเป็น 9 โมง แล้วก็จะมีรอบน่าจะประมาณ 10:45 หรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปเราไปดูอาหารเช้ากันค่ะ ห้องอาหารก็จะอยู่ที่ชั้น3นะคะ ก็จะต้องนำคูปองอาหารเช้าที่เขาแจกมาให้ยืนยันห้องแล้วก็เข้าได้เลยค่ะ ด้วยกันกันมาได้เลยค่ะลูกไปข้างใน เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลายเบเกอรี่ก่อนเลยค่ะ ก็มีให้เลือก เยอะมากๆเลยนะ ถ้ามีเด็กๆเล็กๆมาก็จะมีจานสำหรับเด็กแล้วก็ช้อนสำหรับเด็กด้วยนะคะ ซุ้มนี้ก็ยังเป็นเบเกอรี่รอบเรียกอะไรอ่ะ เป็นวงกลมเลยอ่ะ เยอะมาก
นะ
อันนี้ก็เป็นพวกกาแฟก็สั่งได้เลย มาดูซุ้มอาหารกันต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก สลัด เอ้ย เป็นพวกผักอบเนาะ มีมะเขือเทศ มันทอด เป็นเบคอนไส้กรอก แล้วก็จะมี เป็นแพนเค้กกับวาฟเฟิล มุมนี้ก็เป็นมุมแบบอาหารตะวันตก
แล้วพวกนี้คืออะไรครับ
ถัดไปโซนนี้ก็จะเป็นอาหารทั้งหมดเลยเวิ้งตรงกลางนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโคคัสนะ โอ้มีให้เลือกเยอะมาก ก็จะมีซาลามี่ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ มีโยเกิร์ต ตรงกลางเดี๋ยวเราดูซุ้มตรงกลาง ซุ้มตรงกลางก็จะเป็น อุ้ยเครื่องดื่มมีเยอะมากนะ มีชาไทย มีน้ำสับปะรด น้ำส้ม น้ำฝรั่ง
สลัด
สลัด ด้านนี้ก็จะเป็นซีเรียล อุ้ยแบบนี้น่าทานอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องลองเนาะ ขอถ่ายนิดนึงนะคะ เป็นไรคะ ซุ้มด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาหารไทยนะคะ ข้าวผัดไก่
ไส้กรอกไม่ใช่เหรอ
ไก่เหรอเอาไส้กรอก เห็นไม่ได้มองเห็นเป็นลูกไก่
อืม
ข้าวผัดไส้กรอกไก่แล้วก็ผัดซีอิ๊ว อันนี้ก็จะเป็น ไก่ผัดพริกหยวก อันนี้ก็เขียวหวาน เขียวหวานใส่ฟัก แล้วก็เป็นข้าวต้ม ก็มีโจ๊กไก่ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
น่ากินจัง อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นมุมเด็กนะ เผื่อมีน้องๆมาเขาจะได้มาตักอาหารเขาทานเองได้ ก็จะมีแซนด์วิช มีไข่ดาว ก็เหมือนอาหารผู้ใหญ่นั่นแหละ แล้วก็มีข้าวผัด
ก็ฝากสำหรับเด็ก
ใช่ น่าจะเหมือนกันนะ แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็จานชามช้อนก็เป็น ซุ้มของเด็กๆ และที่สำคัญถ้าสมมติว่ามีเด็กๆมาเนี่ย เขาก็สามารถนั่งทานที่โต๊ะอะไรของเขา เขาจะได้ไม่ซุกซนนะ มีการ์ตูนให้ดูด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นพวกติ่มซำ มีฮะเก๋า มีซาลาเปา ถั่วแดง เต้าหู้ปลาน่าทานมาก ปลาท่องโกกับ น้ำเต้าหู้ อาหารเขาก็ถือว่าหลากหลายนะ มีทุกประเภทเลยครบถ้วน เช้านี้เราก็ลงมาเล่นน้ำกันนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เล่นเนาะ มัวแต่ไปเดินชายหาดกัน แล้วก็ไปนู่นไปนี่ ก็เลยมาเล่นตอนเช้า เพราะว่าวันนี้ขอเขา check out late บ่ายโมง ก็เลยรีบกินข้าวตั้งแต่ 7:30 ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ check out แล้วนะคะ ทริปนี้เราก็มาพักที่อมารีแค่1คืนนะคะ คืนแรกอย่างที่บอกเราพักที่พูแมน แล้วก็มาต่อที่อมารีอีก1คืน ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีน้องๆมาด้วยเป็นครอบครัวเนี่ย เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำสนุกมาก แล้วก็สไลเดอร์เด็กก็มีให้เล่นเยอะ สไลเดอร์ผู้ใหญ่ก็มี สไลเดอร์ผู้ใหญ่นี่แบบมันมากเลยนะคะ แล้ว kids club เขาก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายให้ดูในทริปนี้เนาะ แต่ว่าอยู่เลยสระว่ายน้ำไปนะคะ พอดีว่าทริปนี้เราไม่ได้มีน้องเล็กๆ ก็เลยไม่ได้แวะไป แล้วก็มีสปาอยู่ชั้น4นะคะ ส่วนอาหารเช้าก็มีหลากหลายครบ มากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อย่างทริปนี้ที่มาอย่างที่บอกนะคะ เราพักกัน2 room type ด้วยกันนะคะ ห้องแรกก็จะแค่ 3,700 เป็น The Rook View สระว่ายน้ำอีกห้องเป็น Deluxe Family นะคะ อันนั้นก็ประมาณ 4,000 บาท แต่ว่าเราจองมาด้วยโครงการ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เลยได้ลด 40% แล้วแถมตอนนี้นะคะ ก็ยังได้คูปองอีกห้องละ 500 บาทเอามาใช้อย่างเมื่อเย็นเราทานอาหารในโรงแรมนะ ก็ใช้ voucher ของโรงแรมได้เลยจ่ายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีส่วนต่าง เราก็สามารถใช้เราเที่ยวด้วยกันลดได้อีก 40% เพราะว่ารัฐบาลมีคูปองให้ 600 นะคะ ก็แนะนำเลยช่วงนี้ใครจะมานะคะ ก็อมารีพัทยาค่ะ ห้องพักดีอาหารอร่อย แล้วก็กิจกรรมต่างๆ สนุกมากๆค่ะ เดี๋ยวทริปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ